はじめまして、こんにちは。ผมชื่อโกบุริ ช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพญี่ปุ่นเดินทางเข้ามาประเทศไทย เฮ้ย Can you speak English? I see that you cannot speak English. お父さん、さよなら。หลังสงครามจบแล้ว คุณอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นไหม
เราต้องรอคนอยู่ที่นี่
友好関係を保たねばならん。まあ結婚とはめでたいではないか。
ผมไม่ได้สนใจว่าสัมพันธไมตรีของประเทศจะเป็นยังไง แต่ที่ผมอยากรู้ คุณเคยคิดจะรักผมบ้างไหม
ถึงเราจะแต่งงานกับนาย เราก็จะเกลียดนาย ออกไปจากชีวิตเรา
คุณมีเหตุผลของคุณ ผมมีหัวใจของผมก็พอแล้ว
誰もが気持ち
เป้าหมายของคุณคืออะไร
ผมกลับมาหาคนรัก
けれど、今聞きたいのは理由のない素直な言葉。
ถ้าผมตาย คุณคงมีความสุขมากใช่ไหม
ใช่ เราจะรอ
どんな言葉でも表せないこの僕の愛。たまには言い過ぎたりすることもあるけど、それは僕なりにこの愛を確かめたいだけ。僕はもう
秀子、こう言っててくれる。あなたを愛しています。
いらない。